ถั่วแระเชิญยิ้มชี้แจงเป็นผู้บริสุทธิ์คดีเอี่ยวอดีตพระอลงกตเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับถั่วแระเชิญยิ้มนะครับเข้าไปชี้แจงความบริสุทธิ์กับบิ๊กเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปด้วยสีหน้าที่มั่นใจหลังจากที่พอมีคดีของอดีตพระอลงกตสมีจอร์จนะครับว่ามีเอี่ยวกับอินฟูตลกดังดารานักแสดงต่างๆที่ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ออกมาชี้แจงกันทีละคนหลายคนที่ชี้แจงไม่ได้ก็โดนกันไปนะครับแต่ว่า อาถั่วแระนะออกมาชี้แจงด้วยเอกสารปึกใหญ่ๆเลย ด้วยสีหน้าที่มั่นใจและบิ๊กเต่าเองก็มี react กลับไปที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับอาถั่วแระก็ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่เอี่ยวเนี่ยคือเขาว่าเป็นนายกสมาคมตลกใช่ไหมแล้วเขาจะออกจากนายกสมาคมก็เลยไปคุยกับอดีตพระอลงกตเนี่ยเออว่าให้ทำประโยชน์เพื่อประชาชนต่อเพื่อประเทศชาติต่อเกี่ยวกับด้านกีฬาเขาก็สมีจอร์จเนี่ยเขาก็ให้เงินสนับสนุนเกี่ยวกับการไปเชียร์ฟุตบอลไปเชียร์วอลเลย์ก็คือทีมชาติไทยทั้งหมดเราก็จะเห็นภาพนะครับว่าอาถั่วแระเนี่ยจะไปเชียร์กีฬาที่เป็นทีมชาติไทยไม่ว่าจะซีเกมวอลเลย์บอลระดับชาติเงินที่เอี่ยวเกี่ยวข้องก็คือเงินที่อาอาจจะไปจัดกิจกรรมที่วัดพระบาทน้ำพุบ้างใช่ไหมครับแล้วก็มีไปเชียร์กีฬาทั้งในประเทศและต่างประเทศเงินที่เอี่ยวเนี่ยมากน้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็จะเป็นไปตามระยะทางที่เขาชี้แจงมาใช่ไหมครับส่วนเงินที่มีเอี่ยวจริงๆเลยของอาถั่วแระเลยก็มีเงินที่ยืมมา สองแสน ด้วยช่วงเวลานั้นที่เขาขาดสภาพคล่องใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเงินอันนั้นเป็นส่วนตัวของวัดอันนี้ไปตรวจสอบแต่ความชัดเจนก็คืออาถั่วแระยืมไปแล้วก็บอกว่าจะผ่อนไปในหนึ่งปีแล้วก็มีหลักฐานที่ผ่อนคืนหมดทั้งหมดตรงส่วนนี้เนี่ยต้องดูที่ตำรวจนะครับว่าจะมีการเอาผิดหรือว่ามีส่วนผิดตรงไหนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแต่ว่า คิดว่ามันไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะเพราะว่าความชัดเจนของอาถั่วแระเป็นในส่วนนี้นะครับและอาถั่วแระก็ค่อยๆถอนตัวออกมาเพราะว่าการที่เดินทางไปวัดพระบาทน้ำพุตัวเขาเองและทีมงานเนี่ยค่อนข้างไกลเสียทั้งเงินทั้งเวลานู่นนั่นนี่ต่างๆเขาชี้แจงว่าการที่ทำกิจกรรมร่วมร่วมกันเนี่ยสมีจอร์จเขาชอบฟุตบอลไงเขาก็เลยสนับสนุนให้ อาถั่วแระทำในส่วนนี้ต่อซึ่งมันก็เป็นส่วนดีนะในมุมดีของเขาในจุดนี้เราก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับแต่ว่าพอมีเรื่องเงินมาเอี่ยวเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เลยโดนโดนสอบไปด้วยแต่ถ้าชัดเจนจริงๆนะ ก็ผมเองขอ ขอเป็นกระบอกเสียงเลยนะเพราะอาถั่วแระพูดด้วยน้ำตาเลยว่าคือตอนนี้แกเดือดร้อนมาก คนที่เป็นแบบนักเลงคีย์บอร์ดสื่อต่างๆเขาเองเข้าใจสื่อนะว่าต้องทำข่าวแต่ทีเนี้ยพอทำข่าวแล้วความเดือดร้อนที่ส่งผลต่ออาถั่วแระต่อครอบครัวเขาธุรกิจเขา คือความเครียดความกดดันของครอบครัวเขามันก็เยอะอันนี้เข้าใจมากๆเลยนะครับไหนจะลูกเขาเมียเขาครอบครัวเขาทั้งหมดอีกมันก็โดนกดดันจากคนรอบข้างที่ฟังข่าวแล้วไม่รู้จักวิเคราะห์ว่าอะไรถูกอะไรผิดจริงหรือยัง เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังข่าวต่างๆไม่ว่าจะข่าวอะไรอ่ะใครที่ยังไม่ผิดจริงก็อย่าเพิ่งไปสะแบบสาดโคลนใส่เขาหรือว่าด่าเขาสาดเสียเทเสียต่างๆนานาทำให้เขาเดือดร้อนทำให้เขาแบบเสีย กำลังใจเสียธุรกิจเสียเสียจิตใจที่ควรจะดำเนินชีวิตต่อไปอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเออเข้าใจปะถ้าเราเองอ่ะโดนในเรื่องที่เรายังไม่ได้ทำหรือทำแล้วไม่ได้ผิดแต่โดนโจมตีโดนบูลลี่โดนแบบสาดโคลนใส่เนี่ยแล้วเราทำอะไรต่อไม่ได้เลยมันเครียดจริงๆนะทุกคนใช่ปะ ลองคิดดูถ้าเราถ้าเราโดนเองเป็นอย่างนั้นเนี่ยครอบครัวพี่โทแลเขาโดนอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องรู้สึกยังไงบ้างไหนจะธุรกิจเขาสมมติว่าเขาเคยทำธุรกิจขายของขายของได้ โดนยกเลิกหมดทำยังไงทั้งๆที่เขายังไม่ได้ผิดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปตามเหตุและผลเนาะเออตอนเนี้ยไอ้ซีเกมที่กำลังจะถึงเนี่ยอาถั่วแระเองก็ไม่ได้จะไปทำต่อแล้วแต่ว่าส่วนภาคเอกชนที่ไปคอยสนับสนุนของอาถั่วแระที่จะไปเพิ่มอันนี้ก็ยินดี ถ้าผมว่าอาถั่วแระคือ ทำอะไรเพื่อประชาชนจริงๆเขา เขาเชียร์ทีมชาติไทยเพื่อให้คนไทยรักชาติเขาแจกธงชาติไทยเพื่อไปเชียร์กีฬาเนี่ยเป็นหมื่นๆหมื่นๆชิ้นแล้วนะครับตรงส่วนดีเนาะไม่ไอ้ส่วนไม่ดีผมไม่รู้หรอกแต่ส่วนดีเราพูดถึงกันตรงนี้ส่วนไม่ดีถ้าเกิดเจอจับได้มีหลักฐานก็ว่ากันไปตามนั้นเอออ่ะมีเรื่องที่เอี่ยวอีกก็คือมีการเรื่องการทำหนังเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับผู้ป่วย เอช ไอ วี อะไรแบบนี้การดำเนินชีวิตอาจจะเป็นแบบ สร้างความสงสารให้คน มาทำบุญเพิ่มหรือเปล่าตรงจุดนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องไป สืบกันต่อว่าเกิดจากอะไรบ้างและมีผลประโยชน์อะไรยังไงบ้างหรือเปล่าเห็นบอกว่ามีทำหนังมาสามเรื่องเรื่องละสามแสนเออแต่ดูเจตนาแล้วนะครับ อ่าถั่วและ ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องการเงินอ่ะอันนี้มองมุมของผมนะแล้วก็บิ๊กเต่าเองก็ feel ประมาณนั้นเหมือนกันนะที่ผมเห็น react นะแต่ยังไงก็ยังไม่ตัดสินนะครับ แต่ขอเป็นกระบอกเสียงแล้วกันถ้าอาถั่วแระไม่ได้ผิดจริงขอให้สื่อทุกสื่อมาชี้แจงให้ทุกคนฟังด้วยว่าอาถั่วแระไม่ได้ผิดเขาจะได้ไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความเครียดจะได้หายไปงานการเขาจะได้ ราบรื่นเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าโดนนู่นนั่นนี่ทำให้เสียทรัพย์เสียกำลังใจเสียไปทุกอย่างนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาเปิดชัดเจนว่าตรวจสอบ เอกสารเรียบร้อยแล้วแล้วอาถั่วแระไม่ได้เกี่ยวข้องเลยผมจะขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่ช่วยอาถั่วแระในส่วนนี้ว่าแกไม่ได้ผิดจริงเลยกันแต่ว่าประเด็นเนี่ยคือยังไม่จบก็มาพูดให้เข้าใจในส่วนกลางตรงนี้ก่อนว่าประเด็นมันเป็นยังไงเกี่ยวกับอาถั่วแระและจะต้องสืบกันต่อยังไงและมีสิ่งที่มายืนยันแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าอาถั่วแระจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่าหรือถ้าเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆผมจะเป็นคนแรกๆเลยที่ออกมาทำข่าวนี้นะครับอ่ะใครที่คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับให้ความเห็นกันได้หมดเลยมีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมได้หมดเลยนะแบบสองมุมแบบเอ็มตัวแทนหมู่บ้านอยู่ฝั่งไหนไม่ว่าเลยแต่สุภาพกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม